สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ อ่าล่าสุดครับพี่น้องนะครับ คือจังว่าซีดีนะครับ โพสต์ดีครับพี่น้องนะครับ เลือกคุณพ่อนะครับ มาหาประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าลับหลังครับพี่น้องนะครับ ใต้โพสต์นะครับ ก็ไปคอมเมนต์แบบซี่ครับทุกท่านครับผม เดี๋ยวหนุ่มอ๋องจะอ่านให้ฟังเด้อนะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กนะครับเพิ่นไปหาลูกแล้วนะครับพาน้องน้องอ่ะไปเที่ยวครับทุกท่านครับหลายคนหลายท่านเห็นแล้วก็ อ่ารู้สึกแฮปปี้ยินดีนะครับว่าพ่อมาหาลูกลูกก็ดีใจ พาไปกินไปเที่ยวมีความสุขกันครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าเพจดังเพจนี่ อ่า แชร์ครับพี่น้องนะครับ อ่าก็คือว่า ตอนแรกก็โพสต์ดีครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าใต้คลิปนี่เป็นอีกแบบหนึ่งครับ เดี๋ยวน้องอ๋องจะอ่านให้ฟังเด้อนะครับ พอย้ายอันชั้นนะครับ เพิ่นแชร์โพสต์บอสบิ๊กไปนะครับ ก็มี เอฟ ซี นะครับมาคอมเมนต์นะครับ เอฟ ซี ท่านนี้คอมเมนต์ไว้สิครับ เห็นด่า แม่ของลูกแซะขนาดนั้นแพรวพราวทนได้ไงอ่ะ ใจเย็นมากทางผู้ชายก็หน้าหนาตลอดสันพี่น้องนะครับ บอกว่าบอสบิ๊กนี่หน้าหนาสันพี่น้องนะครับ หลังจากที่มี เอฟ ซี มาโพสต์แบบซี่นะครับยายอัญชันก็มาคอมเมนต์ต่ออีกว่า กระแสกำลังตีกลับเลยนะครับ มาเกาะแสงลูกสันพี่น้องนะครับ บอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยกระแสกำลังที่ตกสันพี่น้องนะครับ แล้วก็ก็เลยมาเกาะแสงลูกนะครับ เพื่อเลือกกระแสประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ โอ้แม่นแมนบ่พี่น้องนะครับ อ่าอันนี้ครับ คิดเบิ่งเอาครับทุกท่านครับบอสบิ๊กเนี่ยระดับบอสบิ๊กนี่สิมาเกาะแส เกาะแสงลูก หาแสงได้จังใดพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านเห็นแล้วรู้สึกแบบใดก็ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปน้องอ๋องได้ครับผมพี่น้องนะครับ มาแนวนี้อีกแล้วครับพี่น้องนะครับ เอา นุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ พี่น้องนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนุ่มอ๋องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆเดี๋ยวเอามาอัปเดตอีกรอบนึงนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ